มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งคณะสงฆ์ไทย ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ได้ทรงสถาปนาขึ้น เพื่อให้เป็นสถาบันการศึกษาพระไตรปิฎกและวิชาชั้นสูงสำหรับพระภิกษุสามเณรและคฤหัสถ์ สถานะปัจจุบัน เป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ จัดการเรียนการสอนตามพันธกิจอย่างเต็มรูปแบบ เป็นสถาบันอุดมศึกษากลุ่มที่สี่พัฒนาปัญญาและคุณธรรมด้วยหลักศาสนา ผลการดำเนินงานตามพันธกิจของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนิสิตและบัณฑิตปฏิบัติงานเพื่อพระพุทธศาสนาและสังคม นิสิตและบัณฑิตของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้ปฏิบัติงานเพื่อพระพุทธศาสนาและสังคม โดยบูรณาการความรู้จากการศึกษาในห้องเรียนสู่การปฏิบัติจริงในพื้นที่ สร้างความเข้มแข็งแก่ชุมชนสังคมประเทศชาติและพระพุทธศาสนาประกอบด้วย งานส่งเสริมและพัฒนากลุ่มชาติพันธุ์บนพื้นที่สูงในโครงการพระบัณฑิตอาสาพัฒนาชาวเขาหรือโครงการพระธรรมจาริก ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครอบคลุมพื้นที่ สี่ จังหวัดภาคเหนือคือเชียงใหม่เชียงรายลำปางและแม่ฮ่องสอน งานพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมแก่เยาวชนในโครงการค่ายพุทธบุตรและค่ายคุณธรรมเพื่อปลูกฝังคุณธรรมแก่นักเรียน งานพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน ดำเนินการตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ร่วมกับคณะสงฆ์ โดยจัดส่งครูพระสอนศีลธรรม หนึ่งหมื่นแปดพัน รูปไปสอนในสถานศึกษากว่า หนึ่งหมื่น แห่งทั่วประเทศ งานดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายในโครงการคิลานธรรมของพระนิสิตสาขาชีวิตและความตาย ภายใต้แนวคิด การเรียนรู้ด้วยการดูแลผู้ป่วยและญาติถึงข้างเตียงเพียงหวังเพื่อให้ผู้ป่วยได้ผ่อนคลายความทุกข์และความเจ็บปวด เยี่ยมเยียนให้กำลังใจผู้ป่วยและญาติตามโรงพยาบาลในกรุงเทพและปริมณฑล ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด งานพัฒนาด้านเศรษฐกิจชุมชนเพื่อสร้างความเข้มแข็งแก่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนโดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาเพื่อให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน โครงการอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศซึ่งคณะสงฆ์มอบหมายให้ วิทยาลัยพระธรรมทูตมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยดำเนินการฝึกอบรมและส่งพระสงฆ์ไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาในประเทศต่างๆทั่วโลก การวิจัยและพุทธนวัตกรรม ด้านการวิจัยและพุทธนวัตกรรมเป้าหมายหลักคือ นำผลการวิจัยไปใช้ในการแก้ปัญหาการพัฒนาการทำนุบำรุงรักษาส่งเสริมวัฒนธรรมอันดีงาม การบริหารจัดการโดยเน้นสี่เรื่องหลักคือ หนึ่ง คัมภีร์และหลักธรรมในคัมภีร์พระพุทธศาสนา สอง ประยุกต์หลักพุทธธรรมเพื่อการแก้ปัญหาและพัฒนาสังคม สาม การบริหารจัดการองค์กรภายใน และ สี่ การบริหารกิจการคณะสงฆ์ การทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยบูรณาการการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมกับพันธกิจอื่นๆโดยดำเนินการในพื้นที่จัดการศึกษาของคณะวิทยาเขตและวิทยาลัย สี่สิบเอ็ด แห่ง ครอบคลุม สี่สิบห้า จังหวัดทั่วประเทศ การสืบสานรักษาและต่อยอดศิลปะวัฒนธรรมทางพระพุทธศาสนาแบบสร้างสรรค์จัดปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานและกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาโดยมีพระสงฆ์และประชาชนทั่วไปร่วมปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเพื่อพัฒนาและสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจ ในภาวะวิกฤตทางเศรษฐกิจสังคมและการเมือง เผยแพร่กิจกรรมของมหาวิทยาลัยและเผยแผ่หลักคำสอนทางพระพุทธศาสนาเพื่อพัฒนาจิตใจและบริการวิชาการแก่สังคม ผ่านสื่อวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์สื่อโซเชียลมีเดียและอื่นๆอย่างต่อเนื่อง ในด้านวรรณกรรมมีการปริวัติและแปลคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาจัดพิมพ์เผยแพร่ การพัฒนามหาวิทยาลัยสู่มหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาระดับโลก มหาวิทยาลัยขับเคลื่อนสมาคมมหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนานานาชาติเพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือในกลุ่มสถาบันการศึกษาทางพระพุทธศาสนาหรือจัดการศึกษาวิชาพระพุทธศาสนา ดำเนินงานสถาบันภาษาเพื่อพัฒนาผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ให้สามารถสื่อสารกันได้ทั้งระดับปฏิบัติการทั่วไปและการถ่ายทอดความรู้ด้านวิชาการ ดำเนินงานศูนย์อาเซียนศึกษาเพื่อศึกษาวิจัยศาสนาและวัฒนธรรมในภูมิภาคอาเซียน วิทยาลัยพุทธศาสตร์นานาชาติจัดการศึกษาพระพุทธศาสนาบูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่สำหรับประชาคมชาวพุทธทั่วโลก ก้าวต่อไปในอนาคต มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจะมีบทบาทสำคัญในด้านต่างๆดังนี้ สนองงานคณะสงฆ์และสังคมอย่างเต็มประสิทธิภาพ โดยให้การศึกษาแก่พระสงฆ์ให้มีความรู้ความสามารถในการบริหารกิจการคณะสงฆ์และพัฒนาวัด ให้เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองและสังคมให้เกิดความสุขสงบร่มเย็นอย่างยั่งยืน วิจัยและสร้างพุทธนวัตกรรมเพื่อการบริการวิชาการและทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เป็นศูนย์กลางเครือข่ายความร่วมมือในด้านการศึกษาวิจัยพระพุทธศาสนา การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน และการเผยแผ่พระพุทธศาสนาระดับนานาชาติ ตามวิสัยทัศน์ที่ว่า มหาวิทยาลัยที่จัดการศึกษาพระพุทธศาสนา บูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่ และสร้างพุทธนวัตกรรมเพื่อพัฒนาจิตใจและสังคม